เด็กสตูลจ๋า รีบทำนะจ๊ะ น้องครับ ข้อนี้นะครับ เราอาจจะย้ายด้านขวาไปด้านซ้ายหรือด้านซ้ายไปด้านขวาก็ได้อ่า อ่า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  น้อง จากเดิมยี่สิบห้า x กำลังสองย้ายไปด้านซ้ายเป็นลบยี่สิบห้า x กำลังสอง ทำความเข้าใจน้อง ช่วงนี้เนี่ยน้องจะเข้าสู่สูตรผลต่างกำลังสองยังไม่ได้นะครับเหตุผลเพราะว่ายี่สิบห้าเนี่ยยังไม่ได้ยกกำลังสองกับน้องนะครับน้องๆจะต้องจัดให้อยู่ในรูป ห้า x ทั้งหมดยกกำลังสอง หน้ากำลังสอง ลบด้วยหลังกำลังสอง ลบด้วยหลังกำลังสอง ทำความเข้าใจครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง น้องเรียนแล้วใช่ไหมครับว่ามีค่าเท่าไหร่เท่ากับหน้าลบหลัง หน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง คูณหน้าบวกหลัง อันตรายนะเด็กๆเด็กๆอย่าสับสนเนาะ ไอ้ตรงหน้าลบหลังเนี่ยเด็กๆไอ้ตรงนี้เครื่องหมายยังบวกเหมือนเดิมเพราะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องหมายลบนะเพราะเป็นหน้าลบหลังหน้าต้องเป็นบวกเหมือนเดิม หน้าบวกหลัง ทำความเข้าใจเนาะ สอง x ลบ ห้า x ได้ลบ สาม x แล้วก็บวกสาม คูณด้วย เจ็ด x บวกสาม ทำความเข้าใจเนาะ เอาเร็วครูวิเชียรพร้อม เท่ากับศูนย์ อ่าตอบเท่าไหร่เนี่ย เอาพร้อมครับ ต่อต่อต่อ ย้ายบวกสามไปด้านขวาเป็นลบสามย้ายคูณด้วยลบสาม เป็นหารด้วยลบสาม ย้ายบวกสามไปด้านขวาเป็นลบสามย้ายเจ็ดจากคูณเป็นหาร คำตอบข้อนี้ตอบหนึ่งกับลบเศษสามส่วนเจ็ด น้องๆครับหลายข้อพี่จะเป็นต้องให้น้องทำเองนะครับ ข้อยี่สิบแปด สาม x บวกสอง ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง อ่าต่อต่อ ย้ายข้าง สาม x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสอง ลบ x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับศูนย์ น้องๆครับเข้าสู่สูตรผลต่างกำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้า ลบหลัง พี่ใส่วงเล็บใหญ่เพื่อความชัดเจนนะครับพี่ไม่รีบนะครับไม่รีบไม่รีบหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ทำความเข้าใจน้อง แต่ว่าข้อเสียของกีฬาบาสก็คือคนที่เล่นบาสตั้งแต่เด็กเนี่ยเข่าจะเสีย เข่าจะเสียเพราะว่าทุกครั้งที่กระโดด บริเวณที่รองรับก็คือเข่า อย่างพี่เนี่ยเข่าพี่เนี่ยเสียงดังก้องก้อง ได้ยินไหม เข่าจะไปก่อนคนอื่น วันหนึ่งเนี่ยเข่าพี่เนี่ยจะก๊อกก๊อกหลายรอบครับ แต่มันไม่ถึงขั้นเจ็บทีแต่ว่าต่อไปเนี่ยถ้าพี่เล่นบาสต่อไปเรื่อยเนี่ย รับรองครับเข่าไปก่อนเพื่อนเล่นบาสนี่ข้อเสียคือเข่า เล่นบอลเนี่ยข้อเสียคือ อันตรายนะบอลเนี่ยเข้าโหดๆอ่ะเพื่อนบางคนเลี้ยงบอลอยู่ทำไมลองไปสไลด์ขาเพื่อนขาหัก บอลนี่อันตรายกีฬาที่ดี พี่ว่า หนึ่งนะ วิ่งธรรมดายังมีข้อเสียเลยข้อเข่าก็ไปเพราะว่ามันต้องรองรับ ข้อเท้าก็ไปเออว่ายน้ำแต่ว่ายน้ำเนี่ยผิวเสียอ่า และสองนะครับกีฬาที่คนนิยมอีกอันหนึ่งก็คือโยคะโยคะเนี่ยเป็นกีฬายืดหยุ่นที่ ไม่มีการกระทบเยอะ ทำไมโยคะถึงนิยมหนึ่ง ข้ออะไรไม่ค่อยเสียเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยกระทบกระเทือนใครมันเล่นอยู่คนเดียว ทำสมาธิ ใช่ไหม เรียนแบบเล่นๆหรอกไม่รู้ว่าเล่นยังไงกัน ว่ายน้ำหรอว่ายน้ำนี้มันมีบางท่านะอย่างเช่นท่ากบท่ากบเนี่ยตอนจังหวะที่มันฟ๊อออกมาเนี่ยคือมันตีขาตรงนั้นแหละเข่าก็ไปนิดนึง นะเขาเลยบอกว่าโยคะเนี่ยน่าจะเป็นกีฬาที่การกระทบกระเทือนเนี่ยน้อยที่สุดและโยคะ เด่นเรื่องอะไร เรื่องสมาธิใช่โยคะเนี่ยคนที่เล่นโยคะนี่ต้องมีสมาธิอย่างแรงเพราะว่าต้องเล่น นะอยู่กับตัวเอง อ่าโอเคต่อต่อ ลบ x บวกหนึ่ง สาม x บวกสองบวก x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ น้องๆครับ สาม x ลบ x ก็เหลือ สอง x นะครับแล้วก็สองบวกหนึ่งก็ได้สาม สี่ x แล้วก็บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ x เท่ากับลบเศษสามส่วนสองกับลบเศษหนึ่งส่วนสี่อ่าทำความเข้าใจเนาะ น้องครับยี่สิบเก้า สามสิบลองไปทำดูนะครับ